ไหนอะคะ ไหนอะคะ อันไหนอะ อันไหน
เบสพร้อมแล้วแพทริกหอมหัวได้เลย ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้มาถ่ายคลิปวิดีโอลงสตอรี่ไอจีส่วนตัว ขณะทำผม พร้อมกันนี้ยังได้เห็นโมเมนต์สุดน่ารัก เล่นหูเล่นตาของสาวเบสให้กับกล้องอีกด้วย ต้องยอมรับเลยว่าสาวเบสมีแต่ความสวยขาวออร่าจริงๆ แถมทำทรงผมไหนก็ดูสวยไปหมดจริงๆค่ะ ไม่แปลกเลยที่หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่จะตกหลุมรักสาวเบสไม่หยุด รวมไปถึงหนุ่มแพทริกเองที่ตอนนี้ก็ตามจีบสาวเบสเช่นเดียวกัน ซึ่งดูน่าจะมาวินที่สุดแล้วล่ะค่ะ แต่ตอนนี้สาวเบสอาจจะยังไม่ให้หนุ่มแพทริกเข้ามาเป็นแฟนจริงๆ เพราะว่าต้องทำรายการรถรับผู้ เพื่อนำรถปอร์เช่สุดหรูราคา แปด ล้านมาทำคอนเทนต์ก่อนนั่นเอง แต่ยังไงขอให้หนุ่มแพทริกรอสาวเบสให้ได้นะคะ แค่ปีเดียวไม่นานหรอกค่ะ ช่วงนี้ก็ make money ไปรัวๆ แต่อย่าลืมหมั่นเติมความหวานให้แก่กัน ถึงยังจะไม่ใช้สถานะแฟน แต่ถ้าเจอกันบ่อยๆ ยังไงยังไงแฟนคลับก็พร้อมจิ้นเสมออยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะยังไงคู่นี้เป็นคู่แท้กันอย่างแน่นอน เพราะมีอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกัน อย่างรถที่ชอบเหมือนกัน แถมยังเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันอีกด้วย และรู้ใจกันสุดๆ ฉะนั้นไม่มีใครที่จะเหมาะสมได้เท่ากับหนุ่มแพทริกอีกแล้ว เพราะแฟนคนอื่นๆของสาวเบสก็ดูไม่เหมาะสมเท่านี้เลยล่ะค่ะ ฉะนั้นแฟนคลับแล่นเรือจีบสาวเบสให้กับหนุ่มแพทริกกันเร็ว เพราะงานนี้เองสาวเบสก็น่าจะใจอ่อนอยู่แหละค่ะ เพราะขนาดสาวเบสไม่ค่อยมีเวลาว่างยังให้เวลากับหนุ่มแพทริกได้ไปเดทด้วยกันเลย ฉะนั้นทุกคนช่วยกันมาดูเยอะๆและปั่นวิวให้กับคู่นี้ สาวเบสของเราจะได้ใจอ่อนสักทีค่ะ และลดเวลาให้กับหนุ่มแพทริกเหลือแค่เดือนสองเดือนเท่านั้นค่ะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และแพทริกปวริศ
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ